เชียร์สะใจกับ8ลายพิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน
ในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีหลายจังหวะหลายโอกาสนะครับที่ดูแล้วเอ๊ะลูกนี้มันได้ประตูได้ยังไงเอ๊ะลูกนี้ทำไมโดนริบประตูนะครับซึ่งสร้างความสับสนและสงสัยให้กับใครหลาย ๆ คนนะครับแล้วก็ในเกมล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนก็มีอีกแล้วนะครับในเกมระหว่างทีมชาติโมร็อกโกกับทีมชาติเบลเยียม จังหวะที่โมร็อกโกโดนริบประตูแล้วก็ได้ประตูมันมีความคล้าย ๆ กัน แล้วทำไมช็อตหนึ่งถึงได้อีกช็อตหนึ่งถึงไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ครับช่วงนี้ช็อตนี้พี่เคลียร์นะครับผมจะไปไขข้อข้องใจให้ทุกคนกันครับในเกมดังกล่าวนะครับระหว่างโมร็อกโกกับทีมชาติเบลเยียมนะครับในช่วงท้ายครึ่งแรกครับโมร็อกโกได้ประตูขึ้นนำไปก่อน1-0นะครับจังหวะดังกล่าวนะครับเป็นฟรีคิกทางริมเส้น แล้วก็อาคิมซีเอกนะครับเปิดโด่งเข้ามานะครับเปิดเข้ามาแล้วก็มีโรแมนซาอิสนะครับเข้ามาโฉบหน้าติโบกูตัวนะแล้วก็บอลเนี่ยมันหลุดเข้าประตูไป ซึ่งก็ไม่ได้โดนโรแมนซาอิสนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยตอนแรกนะครับให้เป็นประตูแล้วก็ตอนหลังนะครับไปเช็ค VAR แล้วปรากฏว่าเลือกที่จะไม่ให้ทำไมถึงไม่ได้ประตูนะครับเพราะว่าในจังหวะนี้สิ่งเขาเช็คก็คือโรแมนซาอิสเนี่ยล้ำหน้าก่อนหรือไม่ และก็สำคัญที่สุดก็คือมีส่วนกับการป่วนติโบกูตัวหรือไม่ ซึ่งในจังหวะดังกล่าวเนี่ยซาอิสเนี่ยทำให้ติโบกูตัวเนี่ยเสียจังหวะนะครับมีความสับสนแม้ว่าตัวของซาอิสเนี่ยจะไม่โดนบอลก็ตามแต่ก็ถือเป็นการรบกวนผู้รักษาประตู ซึ่งจังหวะแบบนี้เนี่ยมันอยู่ที่ดุลยพินิจของผู้ตัดสินเหมือนกันนะครับเพราะว่าจังหวะนั้นถ้ามองว่าซาอิสไม่ได้กวนกูตัวนะครับต่อให้ล้ำหน้ายังไง ก็จะไม่ถูกเป่าฟาวล์นะครับจะไม่ถูกริบประตู เพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนกับการเล่นฟุตบอลนะครับในขณะที่ประตูขึ้นนำจริงๆของโมร็อกโกนะครับคราวนี้เป็นซาบิรีนครับตัวสำรองมาแล้วเปิดมาเหมือนเดิมนะครับซาอิสเนี่ยโฉบมาตัดหน้ากูตัวอีกแล้ว แต่คราวนี้เป็นประตูครับเพราะว่าจังหวะของซาอิสเนี่ยไม่ล้ำหน้าแต่ว่าถ้าเกิดโดนแบบล้ำแบบเหลื่อมๆมาแบบลูกแรกเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ได้ประตูเป็นช็อตริบสกอร์เหมือนกับลูกแรกเช่นเดียวกันนะครับโดยกฎกติกานะครับตรงนี้นะครับในเรื่องของการล้ำหน้านะครับถ้าผู้เล่นนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เล่นฟุตบอลไม่ได้สัมผัสฟุตบอลก็ตามนะครับอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า จะดูว่าพวกเขามีส่วนกับการก่อกวนผู้รักษาประตูหรือไม่นะครับถ้าเกิดมีส่วนก็ถือว่าล้ำหน้า แต่ถ้าไม่มีส่วนต่อให้ยืนเหลื่อมอยู่นะครับถ้าผู้ตัดสินมองว่าไม่มีส่วนก็จะไม่ล้ำหน้าก็จะไม่ถูกริบประตูนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นโมร็อกโกนะครับที่เอาชนะทีมชาติเบลเยียมแบบพลิกล็อกช็อกโลกนะครับ2-0และนี่ก็คือช็อตนี้พี่เคลียร์ประจำวันนี้ครับ
เชียร์สะใจกับ8ลายพิเศษ พร้อมได้ลุ้นไปเชียร์แมตช์หยุดโลกที่อังกฤษและของรางวัลอื่นๆ สุด Exclusive เคลียร์เมน